หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไป เราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป.3 ทุกๆคนนะครับ Happy New Year นะลูก สวัสดีปี 2565 นะครับ ก็เป็นวันแรกที่เรามาเปิดเรียนนะครับ แล้วก็มาเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ คณิตศาสตร์สบายๆสไตล์ครูเดชวันนี้นะครับ ก็ต่อจากปีที่แล้วนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยครูก็จะมาสอนการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนในแบบที่เศษส่วนเท่ากันนะลูก ซึ่งในการเรียนหรือเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ แล้วก็เรียงลำดับที่เศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยเหมือนเดิม ครูก็ปรับเปลี่ยนให้มันมีสีสันในการเรียนมากขึ้น ครูก็มีคลิปวิดีโอสนุกๆนะครับ จากคุณครูจ๋านะลูกเป็นเปลี่ยนเป็นครูผู้หญิงสอนบ้าง เป็นคุณครูจ๋านะครับ อันนี้คือลิงก์นะครับของคุณครูจ๋าผู้ปกครองและก็นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปฝึกฝนไปดูหรือไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาดูคลิปดีๆ สนุกๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสียงจากเสียงครูเดชเนี่ยเป็นคุณครูจ๋าบ้างนะครับ เป็นครูผู้หญิงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามานับพร้อมกันกับลูก 1 2 3
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่อง การเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจ๋าจะขอทบทวนก่อนเศษส่วนที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ เศษส่วนก็จะมีตัวเศษแล้วก็มีตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวเศษจะอยู่ด้านบน ตัวส่วนจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีเส้นขีดคั่นกลางแบบนี้เนาะ เศษอยู่บน ส่วนอยู่ล่างนะคะ ตัวเศษก็คือส่วนที่เราสนใจหรือส่วนที่ระบายสีนั่นเอง ส่วนตัวส่วนนะคะก็คือส่วนที่เราแบ่งทั้งหมดนะคะ นับทั้งหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาทดสอบกันเลยข้อที่ 1 เศษอะไรส่วนอะไรคะมองปุ๊บตอบปั๊บได้เลย คำตอบก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเองค่ะข้อ2ล่ะคะ ระบายไปทั้งหมด5จาก6นะคะเพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน6นั่นเองข้อ3ล่ะคะ นักเรียนตอบได้เลยนะคะดูแล้วก็ตอบออกมาได้เลยเศษ1ส่วน2นั่นเอง4ล่ะคะ ข้อ4ระบายไป4จากทั้งหมด5นะคะก็จะเป็นเศษ4ส่วน5ค่ะ ส่วนข้อ5ล่ะคะลูก ระบายไป1จากทั้งหมด4นะคะก็จะเป็นเศษ1ส่วน4นั่นเองข้อ6ล่ะ ระบายไป1จากทั้งหมด8ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นได้เศษ1ส่วน8ข้อ7ล่ะคะได้เท่าไหร่เอ่ยเศษ5นะคะระบายไป5จากทั้งหมด8นะคะเศษ5ส่วน8ค่ะ ข้อ8ล่ะคะ ระบายไป3นะคะจากทั้งหมด5ก็จะเป็นเศษ3ส่วน5นะคะ ข้อ9ล่ะลูก นับดูดีๆสิ เราระบายไปทั้งหมด5จาก ระบายไป5จากทั้งหมด8นะคะก็จะเป็นเศษ5ส่วน8ข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อ10ได้เศษอะไรส่วนอะไรเอ่ย คำตอบก็คือระบายไป6นะคะจากทั้งหมด6ส่วนก็จะเป็นเศษ6ส่วน6นั่นเองแต่ทีนี้นะคะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะข้อนี้เศษและส่วนเท่ากันเลยเศษ6ส่วน6เราจะถือว่าถ้าเศษและส่วนเท่ากันนะคะเราจะให้ว่ามีค่าเท่ากับ1นะคะเห็นไหมดูรูปมันระบายไปทั้งหมดเลยระบายทุกอันเลยก็แปลว่า1นะคะทั้งเศษและส่วนถ้ามันมีค่าเท่ากันจะแปลว่าเท่ากับ1นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะคุณครูมีโหลแก้วนะคะที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน ก็คือโหลแก้วอันนี้นะคะมีขนาด1ลิตรแต่น้ำส้มเนี่ยมีอยู่2ส่วน5ลิตรส่วนน้ำฝรั่งมี3ส่วน5ลิตรนะคะใน1ลิตรเนี่ยเห็นไหมคุณครูจะมีเส้นขีดๆเนี่ยแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นคุณครูอยากรู้ว่าน้ำส้มเนี่ยมีมากกว่าหรือมีน้อยกว่าน้ำฝรั่ง เขียนนะคะเอามาเขียนให้เป็นช่องแบบนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้จะได้มองง่ายๆนะคะน้ำส้มเมื่อกี้เศษ2ส่วน5คุณครูก็ระบายสีไป2ส่วนจากทั้งหมด5ส่วนนะคะส่วนน้ำฝรั่งมีเศษ3ส่วน5ก็ระบายไป3ส่วนจากทั้งหมด5ส่วนเห็นไหมเราก็สังเกตได้เลยว่าน้ำส้มมันน้อยกว่าน้ำฝรั่งนั่นเอง ดังนั้นนะคะเมื่อเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน5นะคะน้อยกว่าเศษ3ส่วน5นั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าน้ำสับปะรดเศษ4ส่วน5มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำส้มเศษ2ส่วน5คะนักเรียน เปรียบเทียบกันได้เลยเห็นไหมดูรูปแล้วก็ดูได้เลยเพราะว่าน้ำสับปะรดนะคะมากกว่าน้ำส้มนั่นเอง มาทดสอบกันบ้างข้อ1ค่ะข้อ1ด้านบนนะคะเศษ1ส่วน3เป็นอย่างไรกับเศษ2ส่วน3คะ คำตอบก็คือน้อยกว่านั่นเองนักเรียนตอบไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะ2ค่ะด้านบนได้เศษส่วนเท่าไหร่เอ่ย เศษ4ส่วน7นะคะส่วนด้านล่างล่ะคะ เศษ3ส่วน7นั่นเองเพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน7เป็นยังไงกว่าเศษ3ส่วน7คำตอบก็คือมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะด้านบนได้เศษอะไรเอ่ย เศษ ได้เศษ6ส่วน9นั่นเอง แล้วด้านล่างล่ะคะ เศษอะไรเอ่ยเศษ7ส่วน9นั่นเองเพราะฉะนั้นเศษ6ส่วน9น้อยกว่าเศษ7ส่วน9ค่ะ ข้อต่อไปค่ะด้านบนได้เศษ4ส่วน5ส่วนด้านล่างได้เศษ2ส่วน5ค่ะดังนั้น4ส่วน5ก็จะมากกว่าเศษ2ส่วน5นั่นเอง ดังนั้นนะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนนะจำไว้ให้ดีการเปรียบเทียบเศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันนะคะถ้าส่วนเท่ากันให้เราดูที่ตัวเศษได้เลยถ้าส่วนเท่ากันหมายถึงว่าตัวด้านล่างนะคะถ้าเราแบ่งเท่ากันเราจะไปดูที่เศษได้เลยตัวอย่างเช่นเศษ5ส่วน8กับเศษ7ส่วน8เห็นไหมคะว่าด้านล่างมันเท่ากันถ้าด้านล่างเท่ากันไปดูที่ด้านบนได้เลยค่ะ5เป็นอย่างไรกว่า7 5มันน้อยกว่า7นั่นเองหรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะเศษ9ส่วน11กับเศษ4ส่วน11เห็นไหมคะส่วน11เท่ากันก็ไปดูที่เศษด้านบนค่ะ9มากกว่า4นั่นเองแค่นี้ง่ายๆสบายบือ มาทดสอบกันเลยนักเรียนดูข้อที่1ค่ะเศษ1ส่วน2กับเศษ2ส่วน2เห็นไหมคะส่วนด้านล่างเท่ากันเลยเราก็ดูที่ด้านบนเลยค่ะ1น้อยกว่า2นั่นเอง ต่อไปข้อ2ค่ะดูด้านบนได้เลย3มากกว่า1ข้อ3ค่ะเศษ7ส่วน7เหมือนกันนะคะดูที่เศษได้เลย6มากกว่า5และข้อ4ค่ะส่วน9เท่ากันดูที่เศษด้านบน4น้อยกว่า8นั่นเอง เมื่อเราเปรียบเทียบเศษส่วนเป็นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ เหมือนกันกับการเปรียบเทียบเลยค่ะ ถ้าส่วนเท่ากันนะคะ ให้เราดูที่เศษได้เลย เรียงเศษส่วนจากมากไปหาน้อยนะคะ ตัวอย่างเช่นเศษ4ส่วน8เศษ6ส่วน8และเศษ1ส่วน8เรียงจากมากไปหาน้อยเราก็ดูที่ตัวเศษได้เลยค่ะ มากที่สุดก็คือเศษ6ส่วน8แล้วก็เศษ4ส่วน8และน้อยที่สุดก็คือเศษ1ส่วน8แบบนี้นั่นเอง ข้อนี้นักเรียนลองทำเองสิคะ ช่วยคุณครูบอกหน่อยว่าเรียงเศษส่วนจากน้อยไปหามาก อันไหนน้อยที่สุดคะ ส่วนด้านล่างเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นดูที่เศษด้านบนได้เลย1ส่วน15น้อยที่สุดใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นเศษ3ส่วน15เศษ6ส่วน15เศษ8ส่วน15เศษ11ส่วน15และสุดท้ายที่มากที่สุดก็จะเป็นเศษ12ส่วน15นั่นเอง ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 143 ถึง 147 กันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปของครูจ๋าประมาณ 8-9 นาทีนะลูก8 นาทีกว่าๆสำหรับภาระงานวันนี้ก็เหมือนที่ครูจ๋ามอบไปก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ยังเป็นคณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 1 อยู่นะลูกคือแบบหัดที่ 6.2.1 ถึง 6.2.2 หน้าที่ 143 ถึง 147 ถ้าใครอยากรู้แนวคิดสามารถไปดูตามลิงก์ของครูจ๋าได้นะลูกสามารถไปตามดูลิงก์เพิ่มเติมจากครูจ๋าได้เมื่อกี้เนี่ยบางส่วนครูตัดออกมาเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกฝนกันก่อนลองฝึกกันดูนะครับลองฝึกฝนกันดู ครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำได้เพราะเรื่องนี้ไม่ยากสรุปง่ายๆนะลูกเราดูกรณีที่ส่วนหรือตัวด้านล่างที่เท่ากันเราดูด้านบนลูกแล้วก็เปรียบเทียบเฉพาะด้านบน ตัวไหนมากกว่าอ้าปากเครื่องหมายไปฝั่งนั้น ส่วนเท่ากันดูเศษเศษยิ่งมากข้างบนยิ่งมากค่ายิ่งมากสรุปง่ายๆนะลูกข้างล่างเท่ากันดูข้างบน ข้างล่างเท่ากันดูด้านบน ด้านบนยิ่งมากค่ายิ่งมากย้ำอีกครั้งนะลูกข้างล่างเท่ากันดูด้านบน ข้างล่างเท่ากันดูด้านบนด้านบนยิ่งมากค่ายิ่งมากข้างบนยิ่งมากค่ายิ่งมากข้างบนยิ่งมากค่ายิ่งมากข้างบนยิ่งน้อยค่ายิ่งน้อยข้างบนยิ่งน้อยค่ายิ่งน้อยข้างบนยิ่งน้อยค่ายิ่งน้อยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือภาระงานของ EP แรกหรือ EP ที่ 9 นะครับและเป็น EP แรกของปี 2565 นะลูก สำหรับใน EP ต่อมานะครับใน EP ต่อมาก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิมนะลูกแต่จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ส่วนนะส่วนไม่เท่ากันแต่เศษเท่ากันมันจะมีวิธีการดูที่แตกต่างกัน นะครับสำหรับ EP นี้ครูก็เอาไว้แค่นี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับปี 2022 หรือปีพ.ศ. 2565 ขอให้ทุกคนโชคดีปราศจากโควิดหวังว่าเราจะกลับเข้ามาเรียนกันในห้องเรียนเนี่ยอย่างเร็วที่สุดนะครับครูคิดถึงนักเรียนแล้วและก็คิดถึงการเรียนการสอนบรรยากาศนะครับที่เรามาอยู่กันในโรงเรียนแห่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ช่วยเหลือกันจนเราสามารถที่จะเดินมาถึงจุดนี้ได้ขอให้ทุกคนมีความสุข Happy New Year และอย่าลืมย้ำนะลูกและอย่าลืมคลิปวิดีโอสูตรคูณพาเพลินครูตรวจไปบางส่วนแล้วและทวงไปแล้วด้วยนะลูกอย่าลืมเป็นการเก็บคะแนนและก็ทำให้กิจกรรมนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นขอให้ทุกคนโชคดี Happy New Year นะครับอย่าลืมสูตรคูณพาเพลินสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ปกครองสวัสดีครับบ๊ายบา
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20
ย
2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลิน